ครับสองอันนี้ถ้าเกิดคุณ match ได้เนี่ยผมว่าก็คือสามารถทำได้อีกทั้งผมทำเส้นบะหมี่เองเนี่ย
ค่ะ อืม
ต้นทุนของตัวบะหมี่เนี่ยมันถูกอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ครับใช้แล้วเนี่ยมัน mix and match กันได้อยู่แล้ว
อืม แล้วจากการขายราเมนมาประมาณ สี่ ปีแล้ว ช่วงไหนที่เกิดวิกฤตมากที่สุดอะคะ
ช่วงไหนที่เกิดวิกฤตเหรอครับ ก็ถ้าเกิดในในในช่วงที่วิกฤตกระทบจนแบบร้านไม่สามารถไปได้มันยังไม่มีนะฮะแต่ว่าบางทีในช่วงสมมุติว่าในกรณีที่อ่ะช่วงสมมุติว่าช่วงเนี้ย
อืมค่ะ ค่ะ
เอ่อคนค่อนข้างแบบระวังในการใช้เงินแต่ว่าร้านเราเนี่ยราคาถูกอยู่แล้ว
อืมค่ะ
ใช่แล้วคือแบบพอเขามากินก็เหมือนกับเขา save ค่าใช้จ่ายไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ในลักษณะเดียวกันคือแบบราคาพอๆกันเลยเพราะเดี๋ยวนี้บะบะหมี่พิเศษก็สามสิบบาทเรายี่สิบเก้าบาทเขาเข้ามากินเราแถมยังได้ก็เย็นด้วยใช่ป่ะครับไม่ร้อนก็คือหนึ่งได้บรรยากาศละสบายๆเขาก็นั่งสบายๆ
อืม อืม อืมค่ะ ค่ะ
ครับก็คือผมว่าตรงเนี้ยเออมันสามารถแบบทำให้แบบเป็นช่องทางในจุดของในช่วงของวิกฤต
อืม เป็นโอกาสอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่
นะคะ อืม พูดถึงแล้วการทำธุรกิจร้านอาหารอย่างหนึ่งคืออาจจะไม่เจ็บตัวมากนะ ถ้าหากเรารู้กลยุทธ์ทางการตลาดด้วย ซึ่งสำหรับคุณโน้ตเอง เมื่อเข้าร่วมกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมได้รับรางวัลมาด้วย ใช่ไหมคะเป็นเรื่องของกลยุทธ์
ใช่ครับใช่ครับ ก็คือเกี่ยวกับเอ่อการเอ่อแผนคือณตอนแรกเนี่ยพอเราไปอบรมเนี่ยเขาก็ให้ส่งแผนกลยุทธ์ธุรกิจ
ค่ะ อืมค่ะ
ครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ส่งแผนเนี่ยเขาก็ไม่ให้ตังค์คืนคือหนึ่งก็คือทางรัฐเนี่ยส่งเสริมให้ให้ผู้ประกอบการเนี่ยจริงจังในการอบรมเพราะว่ารัฐก็เสียเงินในการ
ค่ะ ค่ะ อืม
เอ่อจ้างว่าจ้างผู้ประกอบการก็พอพอผมไปอบรมส่งแผนธุรกิจแผนธุรกิจเนี่ยเอาเขาก็เอารวมทั่วประเทศแล้วเอาเข้าไปประกวด
อืม ค่ะ
แล้วก็ได้ชนะเลิศรองอันดับสองครับเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
เอ่อเกี่ยวกับเรื่องเอ่อการบริการ
การบริการ
ครับภาคของภาคบริการเพราะว่าสถานที่สถานที่เราเปิดเป็นร้านอย่างเช่นอย่างอย่างเช่นร้านอาหารเนี่ยเขาเรียกว่าสถานบริการครับก็คือ
ค่ะ อืมค่ะ
การประกวดผลิตภัณฑ์ทางทางภาคบริการ
อืมค่ะ
ครับผมก็ก็อันนั้นนั่นคือเหมือนกับเรียกว่าเป็นอะไรเป็นกำไรมากกว่าเพราะยังไงแล้วเราไปอบรมก็ได้คือได้ได้ได้ความรู้มาอยู่แล้วครับ
อืมค่ะ อืมค่ะแล้วตอนนั้นเสนอแผนอะไรคะ ทำไมถึงได้รับรางวัล
ก็ร้านนี้แหละครับร้านคินเซน ราเมนนี่แหละครับก็คือ
อืม เขาจะมีรายละเอียดยังไงบ้างคะ
รายละเอียดก็คือหนึ่งก็แบบคุณมีแผนกลยุทธ์ธุรกิจยังไงลูกค้าคุณ
อืม
segmentation เป็นไง targeting เป็นไง positioning ธุรกิจของคุณเป็นยังไง
อื ม ค่ะ
ก็คือให้เราเห็นชัดว่าลูกค้าเราเป็นยังไงแล้วก็ยิงสื่อตรงเข้าสู่กลุ่มลูกค้าเป้าหมายหลักเพราะว่าจะได้หนึ่งก็คือทำให้ค่าใช้จ่ายเราต่ำ
อืม อื
และอย่างที่สองเนี่ยก็คือเอ่อตรงกลุ่มเป้าหมายด้วย
มค่ะ ค่ะ
ครับก็คือมันก็เพราะเราเป็นธุรกิจเล็กเนี่ยเราก็คือแบบไม่ไม่มีเงินเยอะพอไม่มีเงินเยอะเราก็ต้องทำไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการที่เราลงทุนไปใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ คิดว่าจากเดิมที่ไม่ได้เป็นทางด้านธุรกิจหรือเป็นทางด้านการตลาด แต่ว่าสามารถประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งทั้งเรื่องของการได้รับรางวัล อันนี้เราต้องยอมรับว่าเป็น เป็นรางวัลที่ตัดสินได้ว่าเราก็สามารถเป็นทางด้านธุรกิจทางด้านการตลาด อะไรคือ คือทำให้คุณโน้ตประสบความสำเร็จทางด้านนี้คะ
คือผมเชื่อว่าอย่างแรกเนี่ยทุกคนต้องมีความตั้งใจก่อนต้องเชื่อว่าเราทำได้ก่อน
อืม ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราคิดว่าเราทำไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้มันมันมันจะเกิด mark ในใจแล้วว่ายังไงก็ไม่ได้แต่ถ้าเกิดในกรณีเมื่อเมื่อเราคิดว่าเราทำได้ยังไงก็ต้องได้
อืม
ไม่มีคำว่าไม่ได้
ค่ะ
ครับแต่แต่เพียงแต่อย่างแรกเนี่ยถ้าเกิดมันมันมันจะเหมือนกับการวางแผนกลยุทธ์ธุรกิจแหละครับอย่างแรกเราต้องดูก่อนว่าเราเราแบบถ้าเกิดถ้าเกิดเรียกเป็นภาษาภาษาวิชาการเขาเรียก
อืม
SWOT analysis
อืม
คืออย่างแรกเราต้องดูก่อนว่าจุดแข็งในตัวเรามีอะไร
ค่ะ
แล้วก็รอบๆเนี่ยมีอุปสรรคอะไรบ้าง
อืม
ครับแล้วแล้วแล้วเราควรจะทำยังไงให้จุดแข็งเราเนี่ยไปพิชิตอุปสรรคแล้วก็ต้องหลีกเราต้องหลีกเลี่ยงอุปสรรคเพราะว่าเราตัวเล็ก
อืม อืม ค่ะ
ครับเราเราบางทีอุปสรรคที่ใหญ่ๆเนี่ยบางทีแทนที่ว่าเราจะต้องเข้าไปตรงๆแล้วก็แบบเหมือนกับหลีกหลีกเลี่ยงอุปสรรคซะแล้วก็ไปพิชิตโอกาส
อืมค่ะ อืม แล้วอุ